ทำในสิ่งที่มันสร้าง value ให้คนอื่นได้ นั่นแหละ ผมถึงเป็นคนมี value ขึ้นมา การสร้าง value ให้ตัวเอง สิ่งที่ง่ายที่สุดในการสร้าง value ให้ตัวเองคือการสร้าง value ให้คนอื่น ผมทำ YouTube มา 4 ปีครับพี่ผมทำมาทุกอย่างเลยครับ ผมลองทุกวิธีทาง ไม่มีคนดู ผมมีผู้ติดตามพันกว่าๆ3 ปี 4 ปี แต่พอวันหนึ่งอ่ะผมแค่ลองมาดูว่าที่บ้านผมมีอะไรที่จะมาแชร์ให้คนอื่นรู้บ้าง ปรากฏว่าเปิดไปดูไปเจอ IELTS วิธีการสอบ IELTS ผมมาแชร์ให้ทุกคนรู้ เฮ้ย อยู่ดีๆผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาเอง
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็เลยมาลอง analyze ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตลอด 4 ปีที่ผ่านมา คือผมไม่ได้แชร์ value ให้คนอื่นเลย ผมทำคอนเทนต์เพื่อตัวผมเอง เพื่อที่อะไรก็ไม่รู้กูไปเที่ยวไลฟ์สไตล์แต่เมื่อผมเปลี่ยนเป็นทำในสิ่งที่มันสร้าง value ให้คนอื่นได้ นั่นแหละ ผมถึงเป็นคนมี value ขึ้นมา โลกต้องการนะเป็นเรื่องรองครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือเราเก่งอะไร เพราะโลกมันต้องการทุกอย่างอยู่แล้ว โลกต้องการคนเก่ง เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม อย่าตามหาว่าโลกต้องการอะไร ดูว่ามึงเก่งอะไร